ช่องป้าบัวบ้านสวนชวนปลูกสวัสดีค่ะป้าบัวไปทำธุระมาแล้วค่ะ แล้วก็แวะร้านขายต้นผลไม้ก็มีต้นผลไม้แล้วก็มีต้นดอกไม้ด้วยค่ะเนี่ยค่ะกุหลาบหินที่ป้าตามหาอยู่ ป้าชอบดอกของเขาดอกเล็กๆตะมุตะมิ เนี่ยค่ะ เป็นดอกไม้โบราณค่ะนี่เห็นไหม ดอกสีแดง หนึ่งดอกมีสี่แฉก <laughs> สวยค่ะนะคะ บาน สีแดงสวยตะมุติมิสวยเนี่ยค่ะ ได้มาสามกระถาง สามกระถางหนึ่งร้อยบาท เนี่ยค่ะ นี่เป็นความชอบเนาะเนี่ยค่ะ ปลูกไว้ประดับสวนค่ะ ดอกไม้พันนี้จะไม่มีกลิ่นหอมและก็ไม่มี ศัตรูอะไรค่ะเนี่ยค่ะปลูกง่ายดูแลง่ายค่ะ เนี่ยค่ะ ป้าบัวตามหาอยู่ เจอร้านขายต้นไม้ มองไปสีแดงแวะไปหยิบเอาเลยค่ะเนี่ยค่ะ สามกระถางเนี่ยค่ะ ใบไหนเราไม่สวยเราก็เด็ดทิ้งเนาะ ถ้า ดอกเขาโรยราเราก็ตัดค่ะตัดทิ้งเลยตัดทิ้งแล้วก็ปล่อยให้เขา แตกแขนงใหม่ บำรุงต้นใหม่ ค่ะ เนี่ยค่ะ สวยงามค่ะ ป้าบัวก็ซื้อความสุขเล็กๆน้อยๆค่ะเนี่ยค่ะ ไปทำธุระมาแล้วก็ซื้อหมูซื้อขนม มาฝากหลานๆค่ะซื้อขนมซื้อหมูมาไว้ทำกับข้าวค่ะ เราเป็นแม่บ้านเนาะเราก็ต้องเตรียมอันไหนหมดอันไหนหมดอันไหนยัง ทุกอย่างซื้อหมดค่ะ ทุกอย่างซื้อหมด เพราะว่าหาก็ไม่รู้จะไปหาอะไร ปลาเล็กปลาน้อยเด็กก็กินไม่ได้ น้ำพริกหรือผักเด็กก็กินไม่เป็นกินก็เป็นแต่หมูแต่ไก่นี่แหละค่ะ แต่หมูแต่ไก่แต่ปลา ดู อันนี้ป้าก็ตัด กุ้นหมดแล้วป้าตัดไปชำค่ะชำน้ำ ชำไว้ปลูกเนี่ยค่ะปลูกหลายๆกระถางปลูกทิ้งไว้ค่ะ ปลูกทิ้งไว้กินบ้างไม่กินบ้างปลูกไว้ชื่นชม ไว้ประดับสวน ไว้ ชื่นชมมีความสุขค่ะ เนี่ยค่ะ มองไกลๆสวยงามไหมคะ เอาตั้งไว้นะคะ ใน วงล้อคะน้าเคียวคะน้าเคียวนี่เขาก็ไม่ได้ชอบแดดมากเกินไปนะคะ นี่ให้เนี่ยค่ะกุหลาบหินนี่ดูดแสงไปให้เขาบ้าง บังแสงให้เขาพรางแสงให้เขาบ้างค่ะ เนี่ยค่ะ สวยงามค่ะ ก็ให้มีสีแดงบ้างเนาะมันมีแต่สีเขียว เขียวเต็มไปหมด มองไปก็เขียวไปหมด นะคะ ก็ให้มีแดงบ้าง เพื่อเรามาดูเราก็จะได้ชื่นใจค่ะ ดอกน้อยๆตะมุตะมิค่ะ สวยงามค่ะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามนะคะ คลิปนี้ป้าก็ขอลาทุกคนไปเพียงแค่นี้ก่อน คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ